ประจักษ์ชัยได้ออกมาประกาศต้อนรับนักร้องดัง นุชวิลาวัลย์สมบูรณ์เข้าค่ายไหทองคำแท็กทีมเสริมตัวท็อปลำไยยูกิสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่เคยเป็นศิลปินสังกัดอาสยามอย่างนุชวิลาวัลย์สมบูรณ์ มีชื่อในการแสดงว่านุชนันท์วันวิรามีผลงานเป็นที่รู้จักมากมายอาทิฮักเจ้าของแหน่เด้ออ้าย หัวใจพิการหมดเวลาบาดเจ็บเป็นต้นที่หลายคนคงทราบกันมาบ้างแล้วล่าสุดกลายเป็นเรื่องฮือฮาอีกครั้งเมื่อนายห้างดังอย่างประจักษ์ชัยประกาศต้อนรับนุชนันท์วันวิรานักร้องดังเข้าค่ายไหทองคำแท็กทีมเสริมตัวท็อปลำไยยูกิพร้อมกับโพสต์ระบุข้อความว่าเล่ากสิกินน้อยลองงอนุชนันท์วันวิราไว้วางใจให้ประจักษ์ชัยดูแลคิวให้อย่างเป็นทางการ 089-277-2000 เจ้าของเพลงดังมากมายขายง่ายทั้งสายผับและสายหอมอต่อมาได้โพสต์อีกครั้งว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวแม่แปลว่ายายแอนนุชแอนยูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวแม่แปลว่ายายแอนนุชแอนยูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ้าภาพทางร้อยเอ็ดใจใหญ่ใจสปอร์ตครับจ้างศิลปินเบอร์ใหญ่ที่กว่าจะหา หิวกันได้วันนี้มาม่วนนำกันเด้อครับ